กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุผู้สุคนสุหมองสุบอนเด้อพบพ้อกันเช่น
อ้าวก็บอกพากันได้นะ
อ๋อหมูจะมาหมูกินข้าวหักกะยาหักกะมาไว้บนต้น
เก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือน ไผ
บ่ต้นกับเมียไปเนาะเอาลงลง
หากะเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องอยู่บ้านโนนสูงแล้วก็กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง
สบายดีป่ะลุง
แล้วเรียบร้อยแล้วก็ล้างถ้วยล้างจาน
อืมคือเห็นเผือกว่ะ หมดมือ
จนบ่มีทางเข้าพี่น้องเอ้ย
มันจะแก่
ก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสาวหมวยกับน้องเยี่ยมซะ น้องเดือนก็ขอถ่ายคลิปก่อน
สบายดีป่ะลุง
จักคราวพี่น้องถ่ายคลิปแล้วก็สิไปนิบทุ่งนิบอันซอนิบทุ่งซอยเพิ่น
เอาสิแจ้งในว่าเบิ่ง เออ
สาวจอย
<coughs>
จักโมงเลยซะจอย
ฮอดว่า บ่ต้องหากินข้าวนะฮะกระซิบ2โมงบ่
บ่ายโมงยัง
แต่มันยังว่า
เยอะ
ว้าย ยังคือบ่ส่งสัญญาณ
ยัง ยังใจว่า
<laughs>
ตายแล้ว
รองเท้าเปียกเบิดบ่
ยังคือมาแกะกันจังซี่
รองเท้าเปียก
บัดนี้น้องเยี่ยม
รองเท้า
แม่นบ่ได้กินข้าวเพลซะบ่
สาวมวยห่วย
อืม
น้องเยี่ยมกินข้าวเที่ยงแล้ว
แล้ว
น้องเยี่ยมก็ไข่ดอกมาที่ล้างหมูมาผู้ที่ถือได้ล้างถ้วยเวียกทำอีทของน้องเยี่ยม
จะมาคุงเองนั่น
ตอนเช้าบ่
มัน
บ่มัน
ได้มาไปเฮ็
ถึง
แจ้ง
ดบัตร
ฮะ
แจ้งโพด
มันแจ้งโพดเนาะ
เขาหา
นี่
อืม
แจ้งโพดเจ้าจอย
ยังว่ายัง ฮะ
นะ
ไปห้องไปวะ
น้องเยี่ยมลงเห็ดบาดบ่เศร้าน้องเยี่ยม
คนลายวะ
คนหลายอยู่
ลายคนบ่ลายปานใดนะ คนเดียว
แล้วแหละ
แล้ว
บ่เลย
แล้วแหละ เอา
คนบ่หลาย
เวียกเฮาก็ยังหลายอันพี่น้องเอ้ย
ใหญ่แล้วแหละ
ได้2ได้3มันแล้ว
หลังจากล้างถ้วยล้างจานแล้วก็สิไปนิบท่อนิบ
แต่ตัวสุดท้ายมัน
ทุ่งแล้วพี่น้อง
หลอกไว้ตัวเรืองนั่น
นิ บท่อนิบทุ่งแล้วเฮาก็สิหยิบจอกแล้วก็อิหยังตำเมี่ยงตำหยังหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดอย่างละพันอันป๊าดเพื่อสิแล้วพี่น้องจักสิจักโมงจักสิแล้วมื้อนี้
เบิดมือว่าเบิดมือ
เบิดมื้อซอยกันจนค่ำแล้วมื้อนี้
ฟ้ามือคือฮอดเนาะฮะ
เจดำว่ามื้ออื่นออกมาซอยเด้อว่าซั่น
ฮอดแฮง
มื้ออื่นเราก็สิออกมาอีกพี่น้องเอ้ยแมงอิหยังมาบินแยบๆอยู่นี่
ใช่
นี่ๆๆ
เออ
โอ้ยสายเสือน้องเยี่ยมนะกะมันสิจุ่มน้ำเลย
สายยาวเนาะ
นะ มีลาบซอยซอย ซอย ซอย ซาน
มีคนสะคอนะ
สามวยกั หนีน้องว่าคิมมาพี่น้องเอ้ย
น้ำผักคิม
ตอนนี้ก็คือสิห่วงอยู่แบบคือสิอยากมาอาบน้ำให้ <laughs> เห็นถามว่าจักโมงจักเทื่อเลย
ห่วงปะลุงเอ้ย เพราะว่า
เยอะ
ถ้าหอดบ่ายสองบ่ายสามก็หอดเวลากำหนดเตรียมข้าวไว้ให้ลูกกินฮะ
แม่นว่า แม่เป็นห่วงพ่อบ่จัก จะเป็นห่วงพ่อบ่จัก
ว้ายพอนะเฮ็ดหน้ายามได้ก็ได้ปะลุงเอ้ย แต่ลูกนี่บ่ได้เห็นสอข้าวนี่ก็ใจสิขาดปะลุงเอ้ย
เฮ็ ดแต่ในคลิป เฮ็ดแต่ในคลิปสมมุติเนาะเฮ็ดนั่นๆนะเฮ้ยหมูแบบตอนจากยิกเด้อว่ะ
อ้วนได้หนาใหญ่
บ่ได้คลิปโอ้ยมันคือนี่เนาะ
ใหญ่ เป็นตาตีคือหยังนี่
ไปเห็นได้ว่า
จะเปิดเจ้าทำไมดิ
เฮ็ดแต่น้อยๆพี่น้องเอ้ย ถ้าไปจอบพุ่นแล้ว อย่าไว้เนาะ ตีนี่น้อย
รถไฟ ก็ออกไปเบิ่งทางนอกเนาะพี่น้องบ้านนี้
ว่าอันนี้บัดมาที่หมองบัดบ่มาหมอง
มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง หาก็กินข้าวแล้ว
แล้วก็เลยว่า อันนี้ ว่าโดยตรงเลยละว่า
แล้วอีหยังว่าจะตรงน่ะ
ว่าเรื่อง
โอ้ มาเพิ่งกระติกน้ำเย็น กระติกนี่เนาะ
ลาเอ้ยมาใส่เอาเกิมนี่
บอกแล้วเจ้าคอดมาถูกกระติกอีมันบ่เย็น
สบายดีพี่น้อง
วันนี้ได้ถือไปก่อนตอน
อ้าว ก็ได้ก็บ่ได้
ช่วงนี้อันอินกับกระติกหลายช่วงนี้ <laughs> ขอไปเล่น TikTok กระทุบแต่กระติกจักเป็นหยังใส่น้ำบ่เย็นบ่
บ่เย็นจะเถื่อกระติกตัวนี้ เป็นอะไร เอาไปได้กับบ่เย็น มีกระเพาแต่บ่มีน้ำร้อน น้ำ
พักกันเฮ็ดอิหยังทางนี้กะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องพากระเด็ดกันเย็บของเย็บธงพี่น้องเลย จัดงานเฮือนวาสนานี่ พี่น้องเลย
ได้จักร้อยแล้วอันแม่เฮ็ดอัน
พากันได้ 300
ฮักก็เลย3ยัง 7
ยังเจ็ด โดยเผื่อสิได้
ใช้เวลาอีก2 ชั่วโมง
โดยพูดแล้ว
ตอนเห็นศพทำอิฐนะเฮาละหายนำ
อืม
พุ่งหลงมาเลย
บ่
แม่น
โอ้ยขนาดตายกันยังงามยังขาวด้วย
โอ้ย
ขานะอุตัวอยู่นะเฮ้ย
เอาว่า
จังเรื่องยังดอกพี่น้อง
แม่นอยู่บ่
เฮ้ยต้องบ่ได้อินน้ำกระติกติ
อินแล้วเองพออยากเตะกับตีบึ้ม
มันบ่เย็นเว้ยกระติกตัวนี้ โอ้กระติกตัวนี้ใส่น้ำบ่เย็น <laughs> เสี่ยวอยากเตะว่าซั่นกระติกบ่เย็น
ยังเบิ่งยังได้เบิ่งอันผู้บ่าวเล่าน่ะเบิ่งยังได้หายยังได้นั่นต้น
เป็นแต่อยู่เนาะเป็นแต่สงสารเนาะเดี๋ยวจะ
สงสาร
อืม
จัดการ ลงไปได้
เป็นผู้จัดการ
ของในเรือน่ะมีเบิดทุกอย่างในเรือน่ะ
บ่
ยังบ่มี
ยังปลายกระจายเนาะ
ยังขาดแต่อย่างเดียว มิตรภาพ
โอ้
กับ
น้ำใจ
กับน้ำใจ ขาดอย่างเดียวขาดน้ำใจ มีซิมตักซิมเสนอมาหาว่าตามเห็นเลยค่ะ
ตัวนี้มาโค้งน้ำมูล
เราก็เป็นแฟนคลับคือกันเนาะ
อืม
โตจะให้กันเองตกน้ำจะลงซอยอยู่
โอ้ยเฮ้ยบ่ว่าสิบ่ลงเลย
ก็ได้จะแก้ข้อลงใส่น้ำอีก
ตายตายตาย
สำน้ำคลองนี่โอ้ยเฮ้ยกสิแลดโลดสิซอยสุดชีวิตนะเฮ้ย
รอบ่รอ
ซอยอยู่เฮ้ยคันมีเสือสู้ชีพเอ็งก็สิใส่โดดน้ำอยู่คันบ่มีเอ็งก็ยอมมือกัน
บ่มีกันล่องแล้วเนาะมันอยู่ไกลเรือเนาะโดดเอาละกันดึงกันมาขึ้นเรือแล้ว
มันกลางคืน บ่แม่นเฮ้ย
ซอยกันเราละแม่พัน
มันกลางคืนบ่เห็น
โอ้ยบ่ได้เอาหอดพัน
ขาดน้ำใจกับมิตรภาพ
มาเสียบ
ร้อยอัน
เพราะนั้นมีทุกอย่าง
เอาร้อยอันร้อยอัน
มาเห็ดอันละอันแต่บ่จะสิมาเอาพันอัน
เอาร้อยอัน
ไม่ละ10อันบ่
บ่แล้ว ตัวนี้ก็ยังบ่ได้พันเลยตัวนั้นมาพันอีกแล้ว
เขาก็สิยอมซะแล้วผู้ลาวูน่ะ อันยิบเมียงหั่นนะให้เอาพันอันเดี๋ยวนี้ให้เอาไม้พันอัน
โอ้ยเสื้อไม่เสียบลูกศิษย์มาเห็นรถบ่ได้บ่
เราอยู่นะลายมืออยู่
แผนกของผู้หญิงกับสิบ้าวแน่พี่น้องมาเบิ่งแผนกของผู้ชาย เอ้า ผู้ไปก็หลายจุดสิตามหักกล้องได้เยี่ยม
มื้อนั้นลูกชายเอามื้อแท้ๆแล้วยังให้
ป๊าดเห็ดอีหยังทางนี้
สบายดีพี่น้องสบายดีนี่บ่อยากไปกันนี่
กระทงเก่าหอง
เนาะ นี่นะมันก็เฮาเกิด เราเอามาให้เฮาอีกเลย ห่วยกันเลยเฮาอีกกินได้บ่
ป๊าดพ่อใหญ่พามคือหนังเห็ดขากเทวะ <laughs> ระวังเด้อระวังอันเป้ขาด อ้าว
เดี๋ยวผมมาเทื่อบ่ ออกกระทือเนาะ
คลิปนี้ก็ลาละป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสองน้องเดือนในเด้อพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกลับไปกดติดตามสองน้องดาพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับสบายดี
นี่มันบ่แบ่ง